ชวนคิดวางองศาเดียวกัน แต่ทำไมลูกถึงไม่เหมือนกัน หลายท่านอาจเคยเห็นสูตรวาง layout แบบ Dual Angle VLS 2LS หรือ PAL Sim ซึ่งแต่ละระบบก็มีแนวคิดที่ดีครับ ช่วยให้เราสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ว่าลูกแนวนี้แรงแค่ไหน หรือ control ง่ายเพียงใด พูดกันแล้วเข้าใจตรงกันในระดับหนึ่ง แต่เคยสังเกตไหมครับว่า ถ้าเราวางองศาเดียวกันเป๊ะๆทำไมบางลูกถึงทำงานไม่เหมือนกันเลย บางลูก pin สั้น บางลูก pin ยาว บางลูก top weight มาก บางลูก top weight น้อย ตามที่ข้อมูลข้างกล่องของลูก bowling แต่ละลูกกำหนดมา ซึ่งไม่ได้เหมือนกันทุกลูก แม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกัน และรุ่นเดียวกันก็ตาม แต่ข้อมูลเฉพาะของแต่ละลูกที่ระบุมาข้างกล่องไม่เหมือนกัน ในชีวิตจริง ก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้อได้ลูกไหนมา ไม่สามารถจะเลือกสเปคข้างกล่องได้มากนัก หรือบางทีก็ไม่มีให้เลือกเลย คำถามคือ ถ้าองศาเดียวกัน ผลควรจะเหมือนกันไหมครับ ถ้าท่านคิดว่าไม่เหมือน นั่นแปลว่าท่านคิดมาในแนวเดียวกันกับน้าจบแล้วครับ ถึงแม้จะมีโปรหลายท่านออกมาบอกว่าตำแหน่งของ CG หรือ Top Weight ไม่มีผลอะไรกับการเล่น แต่เท่าที่น้าจบสังเกต ส่วนใหญ่คนที่ออกมาพูดก็จะเป็นในระดับนักกีฬา ซึ่งเป็นการโยนแบบรอบจัดส่วนใหญ่ RPM จะมากกว่า 450 ขึ้นไป การจะบอกว่าไม่มีผลก็เป็นไปได้ครับ เพราะรอบเขาเยอะ ไม่ว่าน้ำหนัก top weight จะเป็นแบบไหน หรือ CG จะสูงต่ำอย่างไร เขาก็ปั่นรอบสู้ได้อยู่แล้ว แต่ในระดับชาวบ้านทั่วไปที่ RPM ไม่ถึง 400น้าจบคิดว่าข้อมูลพวกนี้ยังมีผลอยู่ครับ ในงานจริงของผม ผมไม่ได้ใช้สูตรตายตัวแบบที่อยู่ในคู่มือ เพราะลูกแต่ละลูกไม่เหมือนกันตั้งแต่ยังไม่ได้เจาะ บางลูก pin ห่างจาก CG แค่ครึ่งนิ้ว บางลูกเกือบ 3 นิ้ว top weight ต่าง คอต่างแบบ curver ต่างรุ่น ถ้าใช้สูตรเดียวกันหมด ลูกที่ออกมาจะทำงานไม่เหมือนกันแน่นอน และอย่าลืมว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราไม่ได้มีลูกให้เลือกเป็น 10 10 ลูกเหมือนนักกีฬาอาชีพที่มีสปอนเซอร์ บางท่านมีเพียงลูกเดียวที่ต้องใช้ทั้งฝึกและแข่ง ในกรณีแบบนี้ถ้าเรายึดสูตรตายตัว หรือสูตรแบบเหมารวม ผลที่ได้อาจไม่ตรงกับความรู้สึกของผู้เล่นเลยครับ สิ่งที่ผมทำคือคิดสูตรเฉพาะของลูกนั้น โดยดูจาก pin CG MB Top Weight รวมถึงรูปแบบการโยนและแรงปล่อยของเจ้าของลูก จากนั้นจึงออกแบบ layout ให้เหมาะกับลูกนั้น บวกมือคนนั้น นี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่าการออกแบบลูกแบบเฉพาะทาง ไม่ใช่การวาง layout ตามสูตรในกระดาษ เพราะในโลกจริง ลูกแต่ละลูกไม่เหมือนกัน มือแต่ละมือก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นสูตรแบบเหมารวมจะใช้ได้แค่ในระดับพอเข้าใจ แต่ไม่เพียงพอสำหรับงานจริงที่ต้องแม่นและเล่นได้สบาย ผมเลยอยากชวนเพื่อนๆ พี่ๆ มาคิดต่อกันว่า ถ้าเราวางองศาเดียวกันทุกอย่าง แต่ลูกทำงานไม่เหมือนกัน ท่านคิดว่าเพราะอะไร และท่านเข้าใจเหมือนกับที่น้าจบคิดไหมครับ ว่าสูตร layout ที่ใช้โดยทั่วไปจริง ๆ แล้ว เป็นสูตรแบบเหมารวมมากกว่าสูตรเฉพาะลูก สำหรับผม ลูกแต่ละลูกที่ออกจากร้าน ไม่ได้วางแค่องศาให้ตรง แต่ผ่านการวิเคราะห์และออกแบบอย่างละเอียด เพื่อให้เหมาะกับลูกจริง ๆ ที่อยู่ในมือคุณทำช้าแต่ชัวร์เพราะลูกแต่ละลูกมีชีวิตของมันเอง ถ้าอยากสัมผัสลูก bowling ที่ออกแบบมาเพื่อมือคุณจริง ๆ สามารถทักมาพูดคุยได้รายละเอียดกับน้าจบก่อนเลยครับน้าจบได้คิดค้นสูตรการออกแบบ layout แบบเฉพาะลูก ที่ไม่ใช่ layout แบบเหมารวม และใช้งานมากว่า 10 ปี ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาแนวทางที่แตกต่างออกไปจากระบบดั้งเดิม หวังว่าโพสต์นี้จะทำให้เราตามหากันเจอนะครับ ผมรับงานวันละหนึ่งท่าน เพื่อให้ได้ใส่ใจทุกขั้นตอนอย่างเต็มที่ จบช้าแต่ชัวร์แน่นอนครับ